สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะครับ หัวข้อวันนี้นะครับเราจะมาต่อในเรื่องของอนุกรมนะซึ่งครั้งก่อนเราพูดถึงเรื่องของลำดับไปแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงอนุกรมนะหรือซีรีส์นะครับอนุกรมคืออะไรนะครับตามนิยามแล้วเนี่ยถ้าเรามีลำดับนะครับ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆจนถึง an นะเป็นลำดับจำกัดนะครับก็คือรู้พจน์สุดท้ายเราจะได้ว่าถ้าเรานำ a1 a2 a3 เนี่ยมาบวกเรื่อยกันเรื่อยๆแบบนี้นะครับตั้งแต่พจน์ที่ 1 ถึงพจน์ที่ n เราจะเรียกว่าอนุกรมจำกัดนะครับอนุกรมจำกัดนะครับตัวนี้จำกัด อนุกรมจำกัดและเราใช้สัญลักษณ์แทนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ฮะ มีตัว i ข้างล่างนะครับi เท่ากับ 1 แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็น n ตัวข้างหลังเนี่ยก็คือ an ตัวนี้จะอ่านว่า summation หรือ sigma นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้เขาเรียกว่า sigma นะเป็นอักษรกรีกโรมันนะครับ อักษรตัวนี้อ่านว่า sigma หรือ summation เป็นสัญลักษณ์แทนการบวกนั่นเองนะครับหรือผลรวมนะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะอ่านว่า sigma sigma ของ ai นะครับแล้วก็เว้นไว้ i ตั้งแต่ 1 ถึง n นะครับนี่คือสัญลักษณ์ที่แทนด้วยการบวกนะงั้นเวลาอ่านก็อ่านให้มันถูกนะครับซิกมาของ ai นะหรืออ่านว่าซิกมา ai ก็ได้นะครับซิกมา ai i ตั้งแต่ 1 ถึง n นะครับจะเขียนสัญลักษณ์แทนด้วยตัวนี้เริ่มต้นที่ข้างล่างสิ้นสุดที่ข้างบนนะครับต่อมาอนุกรมตามเงื่อนไขเนี่ยตามที่เราเรียนมานะครับอนุกรมจะมีอยู่ทั้งหมด2ตัวที่เราพูดกันนะก็คืออนุกรมแบบเลขคณิตกับอนุกรมเรขา อนุกรมเลขคณิตเนี่ยก็คือเป็นผลบวกของลำดับเลขคณิตนะครับเป็นลำดับเลขคณิตมาก่อน ส่วนอนุกรมเรขาเนี่ยเป็นอนุกรมก็คือผลบวกของลำดับเรขาคณิตเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นเลขคณิตอันนี้เป็นเลขาคณิตมาก่อนนะครับอย่างเช่นตัวนี้1มา3เนี่ยก็คือเพิ่ม2 3มา2ก็เพิ่ม2ไอ้3มา5เพิ่ม2 5มา7ก็เพิ่ม2เป็นเช่นนี้เรื่อยไปนะฮะ สังเกตว่ามันเพิ่มทีละ2แสดงว่า d ของเราตอบ2นั่นเองนะครับส่วนตัวต่อมาอันนี้เอาขวาตั้งซ้ายหารนะครับขวาตั้งซ้ายหารออกมาเป็น3ขวาตั้งซ้ายหารออกมาเป็น3ขวาตั้งซ้ายหารออกมาเป็น3แบบนี้เราเรียกว่าอัตราส่วนร่วมก็คือค่าของ r นั่นเองนะครับเราก็จะได้ตัวนี้ออกมาทีนี้ต่อไปจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องของลำดับผ่านมาแล้วนะครับเราจะเห็นว่าลำดับที่เราทราบเนี่ยคือลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขา ซึ่งลำดับเลขคณิตเนี่ยมีสูตรในการหาผลบวก การหาพจน์ทั่วไปก็คือ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d อันนี้ต้องได้นะครับส่วนอนุกรมลำดับเลขา เรขาเนี่ยคือ an เท่ากับ a1r กำลัง n ลบ1นะครับอันนี้คือสูตรของเรขาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องได้นะครับจากหัวข้อก่อนหน้านี้นี่คือเรื่องของลำดับเลขคณิตกับเรขา คราวนี้วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของผลบวกครับก็คือเอาลำดับที่เราพูดอยู่เนี่ยมาบวกกันนะมาบวกกันอย่างเช่นนะครับอนุกรมเรขา นั่นหมายความว่าตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงผลบวกของ ลำดับเลขานั่นเอง ลำดับเลขคณิต เป็นการหาผลรวมนะครับหรือผลบวกนะ ผลรวม ของลำดับเลขคณิต นิยามของอนุกรมเลขคณิตนะครับก็คือผลบวกของลำดับเลขคณิต ซึ่ง มีวิธีการหา n พจน์แรกดังนี้นะครับก็คือถ้าเรามีลำดับเลขคณิตเนี่ยนะฮะ a1 ถึง an เป็นลำดับเลขคณิตจะใช้สัญลักษณ์แทนการบวกโดยใช้ s ห้อย n s ห้อย n ตัวนี้ก็คือ summation มาจากคำว่า sum นะฮะ sum แปลว่าผลบวกก็คือแทนสัญลักษณ์การบวกของ n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตนะครับซึ่ง Sn ตัวนี้จะเขียนแทนด้วย a1 บวก a2 บวก a3 ไปเรื่อยๆจนถึง an นี่คือคำว่า summation นะครับถ้ามันห้อย n ตรงนี้ก็แสดงว่าบวกถึงตัวที่ n เริ่มที่ตัวที่ 1 เสร็จแล้วเราจะได้สูตรออกมาอยู่ 2 อันฮะก็คือตรงนี้ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 เอาจำนวนพจน์หารด้วย 2 แล้วก็เอาพจน์ที่ 1 บวกกับพจน์ที่ n นะครับพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายบวกกัน ส่วนสูตรที่2หรือใครจะบอกว่าเอาสูตรนี้ก็ได้เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดว่าจากตรงนี้นะครูขอโน้ตนะครับ โค้ดให้เห็นนะจากสมการที่1นะครับ จากสมการที่1เนี่ย Sn ของเราเนี่ยอยู่ในรูปของ n ส่วน2ใช่ไหม แล้วก็มี a1 บวกกับ an ใช่ไหมครับแต่ an ในสูตรของลำดับเลขคณิตเนี่ยมันอยู่ในรูปนี้ เพราะฉะนั้น an แทนเข้าไปครับ an ตรงตำแหน่งนั้นก็จะกลายเป็น a1 บวกด้วย n ลบ1คูณ d นี่แบบนี้ปรากฏว่า a1 มันมี2ก้อนครับนี่ a1 กับ a1 รวมกันจึงกลายเป็น 2a1 แล้วก็บวกด้วย n ลบ1คูณ d แบบนี้ นี่ก็เลยออกมาเป็นสมการที่2นั่นเองนั่นหมายความว่าเราจำเฉพาะ สูตรที่1ก็พอเพราะสูตรที่2เนี่ยเราแทน an เข้าไปแล้วก็จะได้สูตรที่2ออกมาโอเคไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เราควรทราบนะเพราะฉะนั้นจำไว้ดีนะครับ ASN SN เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ a1 บวก an นะครับก็คือพจน์แรกกับพจน์สุดท้ายนั่นเอง โอเคคราวนี้มาดูตัวอย่างของข้อนี้บ้าง ตัวอย่างข้อนี้บอกว่า แก้หน่อยนะผลบวกของ15พจน์แรกนะผลบวกของ15พจน์แรกของอนุกรม ตัวนี้คือข้อใดนะครับซึ่งอนุกรมตัวนี้เราต้องดูก่อนว่ามันเป็นอนุกรมเลขคณิตหรือเลขาแต่ตอนนี้ครูพูดในหัวข้อของเลขคณิตก็น่าจะเป็นเลขคณิตอ่ะถูกไหมอ่ะคราวนี้มาดูว่าเป็นเลขคณิตจริงหรือเปล่าเราเช็คไงครับเอาขวาตั้งซ้ายลบใช่ไหมขวาตั้งซ้ายลบปรากฏว่า ตรงนี้ออกมาเป็นลบเท่าไหร่ครับ ลบ 2.5 ถูกไหม ลบ 2.5 นะครับจากนี้มานี่ก็เหมือนกันลบ 2.5 คือแสดงว่ามันถอยลงทีละลบ 2.5 ดังนั้นเราจะได้ว่า d ของเราจึงตอบลบ 2.5 หาได้แล้ว และมี a1 ของเราคือ 20.5 นี่เห็นไหมเราหาข้อมูลจากที่โจทย์ให้มา ทีนี้โจทย์ถามอะไรคำถามไปดูคำถาม คำถามเนี่ยถามหา S15 เพราะฉะนั้น S15 ก็คืออะไรครับจากสูตร n ส่วน2ถูกไหมn ก็คือ15นะครับตอนนี้ กลายเป็น15ส่วน2เอาละ คูณกับ a1 บวกด้วย an ถูกไหมทีนี้เราต้องดูดีๆว่าถ้าเราเลือกพจน์นี้นะครับถ้าเราเลือกสูตรนี้เนี่ย เราจะไม่มีพจน์สุดท้าย นะพจน์ที่15เราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงสูตรนี้ก็เลยมาใช้สูตรที่2แทน เพราะว่าเรามี d นะครับคือถ้าเรามี d เราก็เลือกใช้สูตรที่2เพราะสูตรที่2ปรากฏ d ถูกไหมก็จะกลายเป็น n ลบ1ซึ่ง n คือ15นะครับ คูณ d แบบนี้เป็นต้นที่เหลือก็แทนค่าแล้วคำนวณนะครับดังนั้นครูก็จะได้ว่าตัวนี้คือ15ส่วน2 2คูณ a1 a1 เป็น 20.5 ก็จะกลายเป็น2คูณ 20.5 นะครับ บวกกับลบกันก็ตัวนี้14เนาะ d เป็นลบ 2.5 นะครับแบบนี้เป็นต้น โอเคที่เหลือเราก็คำนวณนะในการคูณปกตินะครับถ้า คูณมาได้เนาะตัวนี้ก็จะกลายเป็น แบบนี้นะฮะ2คูณ 20.5 ก็จะเป็น41ใช่ไหม ก้อนขวามือตัวนี้ก็ลบคูณบวกนะครับก็จะได้ลบ โอเค เราก็มองอีกตัว 2.5 ตัวนี้เป็น5ส่วน2แล้วกันจะได้ง่าย พอ2ไปทอนกับ14ก็เหลือ7 7 5จึงเป็น35แบบนี้เป็นต้น เอาละเรียบร้อยออกมาเป็น15ส่วน2ข้างในลบกันครับเหลือ6นั่นเองเพราะฉะนั้น2ก็จะทอนกับ6ก็เหลือ3ถูกไหม3คูณ15ตอบ45แบบนี้เป็นต้นข้อนี้จึงตอบข้อคอควายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการหาผลบวกนะครับ15พจน์นะของลำดับเลขคณิตนะครับเขาเรียกว่าอนุกรมนะต่อมามาดูข้อต่อไปบ้างนะครับข้อที่2เนี่ยผลบวกของ13พจน์แรกของลำดับเลขคณิตชุด1มี ผลต่างร่วมผลต่างร่วมก็คือแสดงว่าเขาให้ d มาถูกไหมครับให้ d หนูมาคือตอบ4ให้ d มาคือ4ทีนี้ให้พจน์ที่13มาครับพจน์ที่13เนี่ยเป็น15พจน์ที่13เป็น15จงหาผลบวกของ13พจน์แรกอันนี้ง่ายเลยเพราะเขาให้ a ที่13มา มีค่าเท่ากับ51แล้วถามหา s 13ด้วยเพราะฉะนั้นดูคำถามก่อนเลยคือ s 13 s 13ก็ต้องเป็น13ส่วน2ถูกไหม n ส่วน2อ่ะ นะครับแล้วก็ 2a1 ใช่ไหม 2a1 หรือก็ a1 บวกด้วย a13 แบบนี้นะครับนี่แต่ปรากฏว่าพอมาดูในสูตรนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่มีค่าของ a1 เลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นหนูต้องไปทดหา a1 มานะเราอ้างจากใครครับจาก a13 นี่แหละโจทย์ให้มาแล้วนะ a13 เนี่ยมันคือ a1 บวกด้วยกี่ d 12d เพราะว่า12บวก1เป็น13นะครับหนูก็แทนค่า a13 เข้าไปกลายเป็น51 a1 ติดไว้นะครับ12คูณ d d ให้มาแล้วคือ4แบบนี้ หนูก็เอา4คูณ12เป็น48นะก็จะกลายเป็น a1 บวก48นะครับเท่ากับ51เพราะฉะนั้นย้าย48มาลบเหลือ3จึงได้ว่า a1 คือ3นั่นเอง ตรงนี้ก็แทนค่าได้แล้วที่เหลือนะครับเอามาแทนค่าตรงนี้แล้วก็คำนวณ a1 คือ3ครับ a13 โจทย์ให้51เรียบร้อยเบ็ดเสร็จบวกกันออกมาด้านในจึงกลายเป็น54นะแล้วก็หารด้วย2หนูก็เอาแม่2ทอนกับ54ก่อนมันก็จะเหลือ27ถูกไหม ดังนั้นพอเอาคูณกันกับ13นะผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะตอบ351นั่นเองนะครับเพราะว่า7คูณ3 21ลงท้ายเลข1แน่ๆเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อขอไข่แบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ถือว่ายากเท่าไหร่นะฮะโอเคถัดมาฮะ ถ้าพจน์ที่ n ของอนุกรม 2n ลบ5นะ คือเขาให้พจน์ที่ n มานะครับให้ an มาหนู โจทย์ให้ an มาเขียน solution ไว้รอแล้ว นะครับจงหาผลบวก15พจน์แรกก็คือคำถามเนี่ยถามว่า S15 หนูตอบเท่าไหร่ถูกไหม S15 ตอบเท่าไหร่งั้น S15 คืออะไรครับก็ต้องเป็น15ส่วน2n ส่วน2 a1 บวกด้วย a15 ถูกไหม a1 บวก an อะ แบบนี้เป็นต้น โอเคเรียบร้อยทีนี้โจทย์ให้อะไรมาจากโจทย์นะ จากโจทย์บอกว่า an ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 2n ลบ5แบบนี้ ถูกไหมฮะให้ an มาอันนี้ก็ง่ายเลยเพราะฉะนั้นเราต้องการ a อะไรบ้าง a15 แทน n เป็น15เข้าไป ถ้า n เป็น15ตัวนี้ก็จะกลายเป็น a 15เท่ากับ2คูณ15แล้วก็ลบ5 5 15 2เป็น30ลบ5เหลือ25 n เท่ากับ1ครับ a 1ก็จะเท่ากับ2คูณ1ลบ5เพราะฉะนั้นออกมาก็จะกลายเป็นลบ3นั่นเองดังนั้นเราจะได้ตัวนี้ออกมาเป็น15ส่วน2 a 1คือลบ3นะครับแทนค่าเข้าไปบวกด้วย a 15ก็คือ25นั่นเอง นี่เรียบร้อยเห็นไหมเพราะฉะนั้นหนูก็ลบกันให้เสร็จครับ เพียงลบ3บวก25เป็น22ถูกไหม22นะครับเพราะฉะนั้น2ทอนกับตัวนี้เหลือ11เราก็เอา11คูณกับ15 11คูณกับ15เดี๋ยวครูทดก่อนนะ11คูณกับ15ก็ได้15แล้วก็0ก็165นะครับออกมาจึงตอบ165นั่นเอง แบบนี้เป็นต้นก็ถือว่าไม่ได้ยากเห็นไหมฮะการหาผลบวกของ อนุกรมเลขคณิตเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นสูตร2สูตรตัวนั้นต้องสามารถจำได้จำสูตรเดียวได้อีกสูตรหนึ่งด้วยนะครับแบบนี้เป็นต้นโอเค อันนี้คือ1ตัวอย่างนะครับไปดูตัวอย่างต่อไปบ้างนะจงหาผลบวกของอนุกรมเลขคณิตนะครับที่มีพจน์แรกเป็น6ผลต่างร่วมเป็น4นะ พจน์สุดท้าย26จงหาผลบวกของอนุกรมเลขคณิต นะที่มีพจน์แรกเป็น6แสดงว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะครับ โจทย์ให้ a 1มาพจน์แรกนะคือ6นะครับต่อมาให้ d มาด้วยคือ4เราเขียนไว้ก่อนจะได้เห็นภาพชัดเจน แล้วก็ให้พจน์สุดท้ายซึ่งเราไม่รู้ว่าพจน์สุดท้ายคืออะไร เราก็ให้เป็น an ไปซะ ไม่รู้ว่า n มันคือเท่าไหร่อ่ะพจน์สุดท้ายนะครับแสดงว่าตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าจะหาผลบวกกี่พจน์นะที่แน่ๆก็คือหาผลบวก n พจน์แน่ๆหา sn แน่ๆเพราะฉะนั้น n เราต้องทราบก่อนn เราต้องทราบก่อนเราก็เริ่มจากอะไรครับอ้างเลยจาก ลำดับเลขคณิตเนาะ sn เนี่ยเท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d เริ่มจากตรงนี้ก่อน แล้ว an เราแทนด้วย26เข้าไปครับ ต่อไป a 1เราแทนด้วย6ครับ n ลบ1คูณ d d คือ4แทนเข้าไป ตอนนี้เราจะหา n ก่อนว่า n คือเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าเราจะหาผลบวกกี่พจน์นะครับเพราะฉะนั้นย้าย6ไปก่อนครับ6ไปลบ26เหลือ20ฝั่งนี้เอา4กระจายเข้าไป กลายเป็น 4n ลบด้วย4นะครับย้ายลบ4ไปหา20บวกกันจึงกลายเป็น24โอเค เสร็จแล้วก็ย้าย4ไปหารครับออกมา n จึงตอบ n จึงตอบ6นั่นเอง พอหนูได้ n เป็น6ใช่ไหมฮะหนูก็เอาไปแทนค่าตรงนี้ นั่นหมายความว่าโจทย์ถามหา s 6นั่นเองครับ ก็ได้ n แล้วถูกไหม n เป็น6ก็จะได้เป็น6ส่วน2คูณกับ a 1บวก an ซึ่ง an ตอนนี้ก็คือ a นั่นเอง a 6นั่นเองครับ โอเคไหมa 6ก็คือ e นี่แหละ a 6อ่ะนี่ฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ a 6เท่ากับ26นั่นเอง อันนี้คือโจทย์บอกมานะเราหา n ได้แล้วนะครับแทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็นทอนกันก่อนเนาะเหลือ3นะครับ ข้างใน a 1มีแล้วคือ6 a 6ก็คือ26ก็ออกมาเป็น3คูณกับ32นะครับคำตอบข้อนี้จึงตอบ96แบบนี้เป็นต้น นะฮะ โอเคไหมครับที่เหลือก็เป็นการคำนวณเลขด้วยการคูณเลขอย่างเดียวนะอันนี้ก็คงจะให้เห็นตัวอย่างนะครับโอเคตัวอย่างต่อไปนะ ตัวอย่างต่อมานะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เป็นผลบวก10พจน์แรกของอนุกรมนะของอนุกรมเลขคณิตชุดหนึ่ง เท่ากับ430นะ นี่ผลบวก S10 นะให้มาและพจน์ที่10ของอนุกรมนี้คือ79แล้วผลบวก3พจน์แรกก็คือ A1 A2 A3 อ่ะมีค่าเท่าไหร่นะครับดังนั้นไปดูที่โจทย์ให้ก่อน จากโจทย์ให้มานะครับมี S10 เนาะ S10 เนี่ยเท่ากับ430พจน์ที่10ให้มาคือ79คำถามดูคำถามนะ คำถามคือถามว่า แล้ว S3 ตอบเท่าไหร่ โอเคไหมครับ S3 ตอบเท่าไหร่ ดังนั้นเราอ้างจากตรงนี้ก่อนครับจาก S10 เนี่ยจากสูตรนะมันก็คือ10ส่วน2ใช่ไหม แล้วก็ A1 บวก A10 ถูกไหมครับA1 บวก A10 แบบนี้ ดังนั้นเราก็แทนค่าสิ่งที่เรารู้เข้าไป S10 เนี่ยเรารู้คือ430อันนี้ทอนกันก่อนเหลือ5ใช่ไหมฮะ ข้างในก็จะกลายเป็น A1 บวกด้วย A10 ก็คือ79แสดงว่าปัญหาตอนนี้คือติด A7 เอ้ย A1 ตัวเดียวจะหา A1 ก่อน ย้าย5ไปหารก่อนครับ5 8 40 5 6 30โอเค ได้แบบนี้ แล้วก็ย้าย79ไปลบนะฮะ79ไปลบกับ86ก็จะเหลือ7ถูกไหมเพราะฉะนั้น A1 ของหนูคือ7นั่นเอง A1 ของหนูเป็น7นะถ้า A1 เป็น7นะครับครูขออนุญาตเลื่อนตัวนี้มานิดนึงจะได้ง่ายขึ้นนะครับแบ่งอีก เพราะฉะนั้น จากความสัมพันธ์เนาะ a 10ใช่ไหมมันก็คือ a 1อ่ะบวกกับ 9d โอเค 9d เนาะ เพราะฉะนั้น a 1ไปเท่าไหร่ครับ a 1โจทย์บอกแล้วเห็นไหมเราหามาแล้วได้7 9d เป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะติดไว้นะครับ แต่ a 10เราทราบนะ a 10คือ79หนูก็แทนค่าเข้าไป จากนั้นก็แก้สมการครับย้ายข้างย้าย7ไปลบ79เหลือ72ฝั่งนี้เหลือ 9d ย้าย9ไปหารครับ d ของหนูก็จะตอบ8นั่นเองโอเค จบเบ็ดเสร็จเราได้ a 1มาแล้วได้ d มาเป็น8ถูกไหมเพราะฉะนั้นผลบวกของ3พจน์อันนี้ง่ายเลยเพราะ a 1บวก a 2บวก a 3เราก็จะสามารถหาได้ ทำไมถึงหาได้ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เราไม่เข้าสูตรแล้วนะเราหา a 1ได้เราหา d ได้เพราะฉะนั้น a 1หนูก็แทนด้วยเลข7เข้าไป แต่ d เนี่ยมันเป็น8ถูกไหมครับแสดงว่าพจน์ต่อไปมันต้องเพิ่มไปอีก8อ่ะก็ต้องเป็น15และพจน์ต่อไปก็ต้องเพิ่มไปอีก8ก็ต้องเป็น20 23แบบนี้ตามอัตราส่วนของ d นะ d มันคือการเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็บวกกันออกมาจึงกลายเป็นเท่าไหร่นี่45ข้อนี้หนูก็ตอบไปว่าตอบ45เห็นไหมฮะเราเริ่มจากตรงนี้ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่เห็นไหมได้เนาะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นโอเคเสร็จเรียบร้อยนะ ข้อสุดท้ายเนี่ยครูอาจจะ guideline ให้ไปหาให้ทำเป็นการบ้านนะครับส่งเป็น homework ดูนะเป็นการบ้านนะครับ homework เนาะแต่จะเริ่มตรงนี้ให้นะฮะ ตรงความสัมพันธ์ตรงนี้ให้โจทย์ให้ตรงนี้มาเนาะให้ 5a 10 51แล้วก็เท่ากับ a 53บวกกับ16ตรงนี้เขาถามหา s อะไรครับ s 100ถูกไหม s 100เนี่ยเราอ้างก่อนเลยคำถามเนี่ย s 100ก็คือ100ส่วนด้วย2เนาะ เท่ากับ a 1บวกด้วย a 50โอเคป่ะเอ้ย a 1 a 100ดิ แบบนี้นะครับเป็นต้นนะคราวนี้เราจะหา a 100ได้ยังไงเราไม่รู้อ่ะถูกไหมฮะแต่เรามี 5a 5a 51ใช่ไหม a 51เรามีนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็เขียนตัวนี้ให้มันอยู่ในรูปของ a 1บวกด้วยกี่ d นี่ 50d ถูกไหม นี่ฮะ ทีนี้จาก a 51นะแล้วก็ตัวนี้คือ a 1บวกด้วย 52d ก็คือ a 53แล้วหนูค่อยบวกด้วย16โอเคฮะที่เหลือก็แก้สมการครับเอา5กระจายเข้าไปกลายเป็น 5a 1บวกด้วย5 5 25 250d นะครับโอเคฝั่งนี้ก็เหลือ a 1บวกด้วย 52d บวกด้วย16โอเคครับย้าย a1 ไปหา a1 a1 อยู่ฝั่งนี้ย้ายมาหา a1 อยู่ฝั่งนี้ลบกันก็จะเหลือ 4a1 a 52d ย้ายมาลบ 250d มันก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือบวกด้วย148ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ48นะ ถูกไหมฮะ ถูกปะเนี่ยเดี๋ยว100 198นะครับไม่ใช่ 198d นั่นเอง โอเค และฝั่งนี้ก็จะเหลือเลข16ใช่ไหมฮะ ต่อมาเราก็พยายามมองสองฝั่งนะครับเอาแม่อะไรทอนได้เอาแม่2ทอนได้นะหรือบางคนบอกว่าครูคะหนูเอาแม่4ทอนได้ไหมอ่ะดูก่อนเนาะเอาแม่2ก่อนก็ได้อ่ะ2ทอน 2a1 บวกด้วยทอนครับเหลือ เท่าไหร่เนี่ย เหลือ2 9 2 6 18ถูกป่ะเฮ้ย99หรือเปล่า โอเค 99d เท่ากับ16แบบนี้นะครับทีนี้ทุกคนสังเกตดีๆนะโจทย์เนี่ยตอนนี้เขาให้ความสัมพันธ์ตัวนี้มาครูว่าไม่ได้ทำเป็นการบ้านแล้วล่ะตอนนี้ น่าจะเฉลยแล้วล่ะนะครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะอันนี้ก็ออกมาเป็น50แล้วกันเนาะ แต่อีสูตรตรงนี้นะครับเราสามารถเขียนใหม่ได้ถูกไหมตรงนี้เราอาจจะใช้เป็น 2a1 บวกด้วย n ลบ1ก็คือ 99d แบบนี้ก็ได้คือมันใช้ได้2อย่างนะฮะ โอเคป่ะปรากฏว่า 2a1 กับ 99d เนี่ยเราหามาโอ้โหเนี่ย เขียนมาแล้วมันเท่ากับตัวนี้หนูก็สามารถเอาอีตัวเนี้ยไปแทนในนั้นได้ มันก็จะกลายเป็น50คูณกับ16ได้เลยครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบ O-NET ของพี่ม.6 นะเพราะฉะนั้นเราก็กระจายเข้าไปฮะกลายเป็น8 10แล้วก็800โอเคข้อนี้จึงตอบ800นั่นเองเป็นคำตอบก็คงจะเสร็จสิ้นลงไปสำหรับตัวอย่างของอนุกรมเลขคณิตนะครับคาบหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของการหา AN จาก SN นะครับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมเขียนในสมุดนะครับสวยงามนะส่งมาครูเห็นหลายคนที่ทำได้ดีมากนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสวัสดีครับ